เจ้าบ่าวรอดูนู่นถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อย
มาดูปลากุเลายักษ์กัน
อุ้ยอุ้ย
ตัวเท่าไอเดนเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
อุ้ยน่ารักไอเดน
เราจะรู้ได้ไงอะว่าท้องมันเป็นยังไง
วันนี้นะคะเราตื่นแต่เช้าเรานัดกัน
แบร์จะพามาดูนางเงือก
นั่นสงขลาครับ
<laughs> พาไปดูนกเงือกไม่ใช่นางเงือก
อ๋อ
นกเงือก
นกเงือกเป็นยังไงอ่ะเด็ก
ใครเคยเห็นนกเงือกตัวจริงบ้างลูก
เป็น มีปีกแต่ขาเขาอะเป็นเงือก
มีแต่
อะอันนั้นนางเงือกก็คือจะเป็นนกที่เราสามารถหาดูได้เฉพาะแค่ในฤดูกาลนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ จริงๆดูได้ทุกฤดูครับแต่ว่าที่นี่นี่คือได้เปรียบกว่าที่อื่นมาชุกชุมมากเป็น Land of Hornbill นะครับ
แสดงว่าหาย กว่าออน hornbill
คือป่าฮาลาบาลานี่มีนกเงือกเยอะมาก
นกเงือก hornbill
ใช่ใช่
Land of Hornbill
ใช่ใช่
ทั้งหมดเนี่ยจะมี 13 สายพันธุ์จะเห็นที่นี่ได้เนี่ยที่บริเวณแถวนี้เกือบทุกสายพันธุ์มีอยู่ 10 สายพันธุ์ด้วยกัน
โอ้โหคุณพ่อนี่เก่งมากเลย ใช่ ใช่
อ๋อ
งั้นผมกลับได้เลยครับเดี๋ยวให้คุณพ่อบรรยายเลย
ไม่สิ ดูแค่นี้เลย
ผมรู้ได้ไง
แล้วเรา
จริงจริงจริง
รู้ไหม จริงใช่ไหม
จริงครับ
เห็นไหม
ถูกต้อง
รู้ได้ไงรู้ไหมเปิด Google Map แล้วมันมีคนมาเขียนเอาไว้
จริงเหรอ
กำลังดูรีวิว
หมดกัน
พี่วันนี้เขียนดูมีความรู้จังเลยอ่าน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 
แสดงว่าทำการบ้านมันดี
ไม่อ่านอยู่คอมเมนต์เดียวนั่นแหละครับ
แต่จะบอกว่าเราสามารถขึ้นมาเองได้มาดูเองได้แต่จะไม่มีทางเจอเพราะเราจะไม่รู้ว่าแหล่งเขาอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ
ใช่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 
นี่ไงถึงต้องมากับ
แบซัน
ผู้เชี่ยวชาญแบซัมแล้วก็ทีมยางยิ้ม
แล้วก็ทีมนางยิ้มครับ
แล้วก็แวรุง
อ่ะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดู
ไปค่ะ
ครับ
จุดชมวิวนะครับ
อ๋อเดินได้นี่เลย
ได้เลย
เดี๋ยวลูกเดินระวังด้วยนะครับมันจะลื่นๆนิดนึง
อ๋อครับผม
เดี๋ยวช่วยหน่อย
โอ้ยอุดมสมบูรณ์มาก
โอ้โห ความชันระดับ15เต็ม10
เอ็มคิดว่ายากกว่าอินโดนีเซียอีกนะเนี่ยไม่ยากกว่านะ รู้สึกเหมือนอินโดมันลำบากกว่านิดนึงเฮ้ย จำอันนี้ได้ไหมจำอันนี้ได้ไหมที่เราขึ้นกันไปอ่ะถ้าเราจำที่อินโดได้เราจะจำต้นนี้ได้
โอ้ดูเฟิร์นนี้ดิสวยมากอะอะไรก็ไม่รู้อะ
ใช่ไง ไม่อยากไปจับนะเผื่อมีพิษนะดัง
อ้าวกำโอ้โหถ้ามีพิษนี่ตายไปแล้วนี่ ทั้งดงเลยนี่
หุยสวยมาก อุ้ย พี่ลองกันได้ หุย ดูฝั่งข้างหลัง พี่ดีมข้างหลังพี่ดีมคือสวยมาก
ดูบรรยากาศดีดูเลย
ว้าว ว้าว
เอาใหม่ดิ
สวยมาก
ไหนทำว้ามว้ามมาดิ
ว้าว
เดนเดี๋ยวก่อน เดนเดินมาก่อนอะมากับพี่อะไร
พี่
พี่ซัม ฮะ
ซัม
พี่ซัมถูกต้อง นะแต่วันนี้พี่ซัมจะพาเดนมาดูอะไรบ้างลูก เดนอยากจะเห็นอะไรบ้างวันนี้ อยากดูอะไรบ้าง
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ ดูนกเงือกนะ นี่เดนต้องฝึกฟังเสียงก่อนเดนได้ยินเสียงอะไรบ้างลูก
ได้ยินเสียง นกครับ
เสียงนกจิ๊บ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 ใช่ไหมอ๋อเนี่ย
เดน
เนี่ย
ได้ยินเสียง
เสียงอะไรลูก
เล็ก ได้ยินครับ
ได้ยินอะไรบ้าง
ว้าว
สุดยอด
สวยมาก
นี่เรามาดูวิวแบบ บนเขาเลย ไปเลย
เรามาเรียนรู้ เรื่องธรรมชาตินะ จริงๆพี่ซัมกับทีมงานเนี่ยเปิดคอร์สอย่างนี้ทุกสัปดาห์นะครับฮาลา-บาลา Nature Classroom หลังจากนี้พอพวกเรากลับบ้านไปอยากจะสมัครมาใหม่ก็ได้ นะ <laughs> ก็เดี๋ยวรวมถึงพี่ๆเนี่ยจะพาพวกเราไปเข้าป่าไปเล่นน้ำไปวาดรูปทั้งหมดเลยทั้งวัน เนี่ยเสียงอะไรลูก
วิเรารู้
นี่เสียงอะไรครับ
ใครรู้ก่อนฟังดีๆ
เสียงนกเลย
เสียงอะไร
มันจะวักวักวักจำได้ไหม
นะครับ เสียงชะนีร้องเพื่ออะไรลูกรู้ไหม
ไม่
นี่ทำไมมันถึงร้อง
รู้สิ
เพราะว่า
จำได้ไหมที่เราไปนั่งดูอ่ะแล้วเราเขียนบนกระดาษอ่ะ
จำได้
มันร้องเพื่ออะไรลูก
ไม่รู้ค่ะ
ชะนีตื่นเช้ามาปุ๊บเปล่งเสียงออกมาเพื่อประกาศอาณาเขตของมันว่าอันนี้อาณาเขตเขา คนอื่นจะมารุกรานจะมา แย่งอาหารไม่ได้นะครับสองคือประกาศความแข็งแรงแข็งแกร่งเพื่อป้องกันการถูกล่าจากสัตว์นักล่าทั้งหลายทีนี้ย้อนกลับไปเรื่องของเราพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้เรียกว่าจุดชมทะเลหมอกสองแผ่นดินสองแผ่นดินหมายความว่า แผ่นดินของเรานี่ประเทศอะไรครับลูกนะตอนนี้อยู่ประเทศไทย อีกฝั่งหนึ่งคือประเทศมาเลเซียนี่เห็นไหมครับลูกเสาสามต้นเห็นไหม
เสา
นี่ฝั่งมาเลเซีย
ใครเห็นเสาไหม
เห็นไหมครับ
ใครเห็นเสา
เห็นนะนี่ฝั่งมาเลเซียจริงๆนี่ฝั่งนี้ที่สูงสุดเนี่ยฝั่งขวาก็มาเลเซียแล้วนะครับแต่ว่าลักษณะของผืนป่าฝั่งโน้นกับฝั่งบ้านเราไม่เหมือนกันฝั่งมาเลเซียเนี่ยเขาตัดเขาโค่นต้นไม้ใหญ่ออกหมดเพื่อทำพืชเศรษฐกิจ ปลูกพวกปาล์มน้ำมันยางพารา ใช่ไหมครับแต่ของเรานี่เป็นป่าดิบชื้นที่อุดมสมบูรณ์ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนกเงือกนี่ก็จะเลือกอาศัยอยู่ฝั่งไหนครับ
ฝั่งเรา
ฝั่งเราใช่ไหม เพราะอาหารก็ดีกว่าใช่ไหมลูกต้นไม้ใหญ่ก็เยอะกว่า นะหมู่บ้านสุดท้ายของที่นี่คือหมู่บ้านบาลา
ครับ
ส่วนบ้านของฝั่งบ้านไดบิ๊กก็ฝั่งฮาลา
ฮาลา
ผืนป่าสองผืนเนี่ยประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็เลยเอามาประกบเลย
เป็นฮาลา-บาลา
เป็นฮาลา-บาลาที่เอาฮาลานำหน้าเนี่ยเพราะว่าเนื้อที่ของฝั่งฮาลาจะใหญ่กว่านิดนึง
เกษตรนวมินทร์นี่เอง แต่เขาว่ากันว่านะ
อะไร
คือต้องมากับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นถึงจะเห็นถ้าใครอยากดูนกแล้วมากับแบร์เนี่ย แบร์บอกว่า 100% ไม่เห็นให้เงินเพิ่มด้วย
แกได้ไหม
เนี่ยพูดตรงๆเลย
คือเดี๋ยว
เราไปกับผู้เชี่ยวชาญไปหาสิ่งใดๆกับผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญทุกคนจะแบบเฟลกับพวกเรา
เฟลจริงแต่เขาพาคนอื่นไปเขาเจอหมดแต่พาแก๊งเราไปอ่ะ
ไม่เจอ
เขาบอกเฟล
วันนี้เจอครับเจอ
เอ้า
เพราะว่าหนึ่งคือ
อยู่ในรังข้างหลังรถ
น้อง stand-in มารอแล้ว
ไป survey ก่อนว่ามีต้นไทรสุกที่ไหนบ้างจุดไหนยังไง
ต้นไทรสุก
ต้นไทรคืออาหารของนกเงือก
ไทรมีผลด้วยเหรอครับ
มีผลด้วยครับมีผลด้วย
มีลูกโมมีแบบกินได้คุณลูกสรุปว่าวันนี้ เราจะได้เจอนกเงือกแน่นอนมันจะคุ้มค่าต่อการตื่นมาตี 5ขึ้นมาเอาจริงๆแค่เรามองขึ้นไปแล้วสูดอากาศแค่นี้
แบบรู้สึกจะมีชีวิตยืดขึ้นอีกประมาณครึ่งปีถึง1 ปี
นี่คืออากาศที่กรุงเทพเราไม่มี
ใครอยากจะเห็นนกเงือกแล้วบ้างครับยกมือ งั้นไป
โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับนกเงือกไปเลย
ไป
Let's go
ที่ไหนคะ
ฮะจุดชมไง
ที่จุดชมสัตว์ครับ
ชมสัตว์
เราเดินขึ้นมาคุยกัน เราก็เดินลงไปเหมือนเดิม
ใช่ เราต้องการวิวนี่
ให้คุยข้างล่างอะมันเป็นอีก feel ไง
คุยข้างล่างจะเป็นวิวถนนอันนี้จะเป็นวิวป่า
แล้วแบบ
ไหม
โอ้ยนี่ชะนี
มาเลเซีย
อุ้ย เนี่ยชะนี เป็นอย่างนี้เลยนะชะนีเนี่ย
พวกด้วยทำเสียงอ่ะ
พร้อมแล้วครับ
ถึงแล้วพี่ล่า
โอ้
ล่าทำอะไรอยู่
หนาว
แล้วเด่นนะเป็นไรอ่ะ
เย็นไม่หนาวนะ มันสบาย
ตั้งแต่ตรงนี้พวกเราต้องเงียบมากเลยนะครับลูกต้องเงียบแล้วก็เดี๋ยว พี่แซมจะแจกอุปกรณ์ดูนก พวกเรามาลง ปุ๊บ
จะบอกอะไรให้นะครับตอนเราขับอะครับมันหนาวมากหนาวแบบ ชาไปหมดเลยอะปากชามากเลยอะโอ้โห
ไหนเอเดนลองส่องให้ดูดิส่องทางไหนเอเดน
ส่องทางไหนส่องทางนี้ ใช่ไหม
ใช่เหรอพี่ล่า
ส่องทางนี้ส่องทางนี้ไม่ใช่
เอาลองดูดิส่องให้มัมดูเอเดนส่องให้มัมดู
อันนี้เนี่ยได้ยินเสียงนกเงือกแล้ว นี่ได้ยินไหม
เสียงเขาจะพูดยังไง
มันส่องทางไหนอะคะ
ก๊อกอันนี้เนี่ย เงียบนะ
ยังไม่
อ๋อเนี่ยได้ยินไหม
ผมได้ยินเสียง
ใช่เดี๋ยวเราเดินไปกันเดี๋ยวนะ
ยังไม่เห็น
ทีนี้อุปกรณ์ของเรานะครับอุปกรณ์อันนี้เขาเรียก binocular นะครับหรือกล้องสองตาดูเราดูกิ่งไม้นั่นก่อน กิ่งไม้แห้งๆนะเราต้องดูด้วยสายตาเปล่าก่อนนะครับลูก
มองไม่
ดูปุ๊บแล้วก็ทีนี้ ก็ไม่ต้องขยับไปไหนนะครับตาเราเนี่ยต้องนิ่งเลยนะครับต้องนิ่งเลย แล้วก็เอาแค่เอา binoc ของเราเอากล้องสองตาเราเนี่ยไปแนบกับตา ทีนี้สังเกตว่ากลับด้านกลับด้าน อันนี้ เพราะฉะนั้นนิ้วชี้ของเราครับลูก ก็ปรับความชัด
โฟกัสไง
ใช่
ปรับโฟกัส
อะไรมันดำๆอยู่ข้างนึง มองไม่เห็นจริงๆอ๋ออันนี้
ครับให้มันเข้ากับตาแล้วก็ปรับไอ้หมุน ลองนี่ก่อน
จริงๆแต่ละสายพันธุ์ทั้ง10
ให้มองอะไรเหรอ
มองมือ
จะคล้ายๆกันครับ อย่างอันนี้ที่ร้องก๊อกก๊อกเมื่อกี้คือนกเงือกหัวแรดครับ
พี่ วางไอ้นี่ก่อนปุ๊บดูว่ามันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยก ปุ๊บแล้วก็หมุนไอ้ตรง
ไอ้นิ้วชี้ครับ
ไอ้โฟกัส
มัน
ฮัลโหล
เจอแต่นกธรรมดา
หยิบโทรศัพท์มาแล้วซูมเอาง่ายกว่า
ลาล่า ยังไง
เป็นเหมือนกันเลยใช้ไม่เป็นใช้ไม่เป็น
ไม่เป็น อุ้ยน่ารักอ่ะ
ที่เด็กตัวเล็กๆเป็นผู้หญิง
เห็นนี่ไงเอเดน เอเดน ใช่มามีเห็นเอเดนด้วย
เอเดนส่องคืนเอเดนส่องคืน เอเดนส่องคืน
เห็นไหมเห็นไหม
เอเดนเห็นมามีด้วย
นกมาแล้ว นกมาแล้วนกมาแล้วเบาๆนะ ตายดีมตายวันนี้
เราถึงแล้วนะครับมีจุดดูนกเงือก ทีนี้ต้นขวามือของเรานี่ คือต้นไทร นะครับ นี่ต้นทรายแล้วก็เดี๋ยว นกเนี่ยมันจะมากิน เสียงชะนีร้องดังมาก
ชะนีร้องดังมาก
เดี๋ยวเราจะเฝ้าดูสักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่า ต้นที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยคือเขาเรียกต้นไทร นะครับเดี๋ยวมันจะมีพวกนกเงือกพวกนกเล็กๆมากิน ชะนีก็มีบางทีนะ
20 minutes later.
นกเงือกมาแล้วนกเงือกมาแล้ว
อ๋อนี่ไงลูกไอ้ลูกเข้าไปข้างใน
มา
เขาบินอยู่ ดิมเอาโทรศัพท์มา กล้องไม่ถึงกล้องไม่ถึง
เป็นไงบ้างพี่
ตัวดำ
แล้วเห็นชัดมากเลยกล้อง เอาลูกไปดูนะ
ลองมันบินมาตั้งสโคป
มันทำรัง ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เห็นไหมลูกเห็นไหม เห็นไหม
เขาหันอยู่สวยมาก
โอ้ยดูมันไซส์คนด้วยลูกดูมันไซส์คนด้วย
ไม่ซ้ำเรคคอร์ด
อ๋อลูกไกลๆนู่นเลยใช่ไหมคะ สองตัว สองตัวขอดูด้วยขอดู
นี่เกาะคู่เลยเกาะคู่เลย
ตัวซ้ายตัวลูกตัวเด็ก ลูก
ตัวลูกเหรอ
ใช่ใช่ พ่อกับลูก
รู้ได้ไงล่ะครับว่าพ่อกับลูกมันอยู่ด้วยกัน
เขาจะเรียกกันเป็น
ผมมองไม่ออกเลยค่ะ
ลูกของมันนี่ เขาเรียกอะไรนะโหนกมันเล็ก
ไม่โหนกพ่อกับลูก
มันจะมีเส้นของมันเส้นบนหัวเส้นดำ
กับตรงตาแต่ต้องให้โตอย่างนี้นึง
อันนั้นคือผลไม้ที่กินนะหรอ ใช่สีเหลืองสีเหลืองอะนะ อุ้ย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 พี่เห็นแล้ว อุ้ยพี่เห็นแล้วอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มาก อ๋อเบาๆ
พี่เห็นนกหรือว่าเห็นลูก
เห็นนก นกมันยืนอยู่อุ้ย มันพองคอนะ
ลูกชายลูกสาวพี่เห็นหรือยัง
ไหน
ลูกพี่ลูกเห็นหรือยัง
มีลูกด้วยเหรอ
ไม่ลูกพี่อ่ะ
อ๋อลูกพี่อ่ะ ลูกพี่ไปเอารถ
สงสัยจะต้องเปิดคลิปให้ดูแทน
ลูกพี่ไปเอารถไปเอาของ
หาไม่เจอ
เอาเมื่อกี้มึงชวนกูคุยทำไมกูหามันไม่เจอแล้วเนี่ย
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นแหละ ครับจะเห็นอยู่แล้วขำพ้นเลย หายเลย
พี่รู้มันยาวมาอยู่ตรง
นี่
very big very big very big จ้ะ
แต่มันใหญ่จริง
ใหญ่มาก
บินหน่อยสิ
หูใหญ่แบบ อุ้ยชัดมากพี่อยากซูมเข้าไปอีกทั้งทำไง
มันไม่ได้นะครับสุดแล้วพี่
อ๋อเหรอ
เดินเข้าไปเท่านั้น
แย่แล้ว
ตัวเล็กเล็กเล็กกว่า เวลากลางปีกบินในกลางดิ นี่ประมาณนี้ได้นกกก
ตัวใหญ่สุด
ใช่ใช่ใช่
ตัวใหญ่สุดเขาบอกคือตัว
รู้แล้ว
ต้นไม้บอกว่าต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดคือ ต้นไม้ที่แบบ <coughs> like the king of this forest
อ๋อเป็นต้นไม้เจ้าป่าเลยเหรอ เขามีชื่อนะ คุณลูกต้องเรียกให้ถูก
ต้นไม้อมพาน
อมพาน คุณลูกเอาหิมพานต์มา
หิมพานต์
ต้นไม้อมพานต์กับอันตรพานมารวมกันเป็นอมพานไม่ใช่ ชื่อต้นไม้คือชื่อสมพงษ์พี่สมพงษ์
ไม่ใช่มันคือต้นสมพงษ์
ก็ใช่ไง
ไม่ใช่พี่สมพงษ์
เราให้เกียรติเขาเรียกเขาอยู่อายุยืนยาวนานกว่าเราแล้วเนี่ยพี่สมพงษ์
Like 100 years ยายสมพงษ์
ต้นไม้ที่ใหญ่มากเขาบอกว่าใหญ่แบบ ใหญ่สุดๆ
32
ฮะ
ใหญ่
อันโต
ใหญ่
อันโต
ใหญ่
อันโต
500 ล้าน
อันโตอันโตสมพงษ์ ลุง
เนี่ยน้องลินบอกว่าต้องโอบกี่คนนะ
32
ใช้32คนในการโอบต้นไม้เหรอ
จริงเหรอ แสดงว่าวันนี้เราไม่สามารถโอบต้นไม้ได้เลย
เรามากันไม่ถึง น้องเดน ต้องใช้32คนจับมือกันเพื่อจะโอบต้นไม้อ่ะใหญ่ขนาดนั้นคือจับมือรอบต้นไม้อ่ะ นี่คือลำต้นมันใช่ไหมเราต้องจับมือ32คนอ่ะเพื่อให้มือ ไม่รู้คอดีนะ อีกรอบได้ไหมอีกรอบได้ไหม
32คนอ่ะไนล่า
ฮัลโหล วันนี้เราจะมาพูดภาษามาลายูกันเรากำลังไป ดูต้นไม้ กีตอคุณลูกคุณลูกคุณลูก
ตอรอยกี้
นอกี้
ฮะ
นอกี้นอกี้
เตงอเตงอ
ปอฮง
ปอห้อง
สมพง
สมพง อันแรกอะไรนะ
กีตอ กีตอแปลว่าเรา
กีตอแต่งอ
นอกี้นอกี้
กีตอนอกี้
แต่
งอ
ปอห้อง
มอห้อง
ปอห้อง
ตอห้อง
ปอห้อง
ปอห้อง
สมพง
สมพง
กีตอนอฮีกีตอนอกี้นอกี้แปลว่าจะไป
นอกี้
นอกี้กีตอนอกี้แต่งอแต่งอแป๊บนึงเอาสามคำก่อนกีตอนอกี้แต่งอปอห้องปอห้องกีเนาะกีตอ
กีตอ
กีตอนอกีแต่หง
นอกี้
แต่งอปอหง
แต่งอ
สมพงสมพงเฮ้ยจริงๆมัน5คำเองเราจำได้กีตอนอกีแต่งอสมปองอสมพง
อย่า
โอ้ใหญ่มากใหญ่ไหมลูก
ใหญ่อะไรเบอร์นี้
กิ้งกือลูก
ใหญ่
ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มากคุณลูกเราควรถ่ายรูปอ่ะจริงๆ
แดนมันมาหามือแดนแล้ว
ไม่เป็นไรมันไม่คันอะไรนี่ใช่ไหมน้ำฉี่เวรกรรมแล้วมีน้ำฉี่
ได้เอามาใกล้ๆลูก
แดนมา
ไม่ใช่
ว่าอยากกีดนี่
1 2
อุ้ยเรากลับได้เร็วเดี๋ยวดิ
ขอวิดีโอหน่อย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังจะมาข้างหลังจะมาเอาไปเราไปก่อน
ไปเลยไป
เล็กละ
มันใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยเห็นด้วย
มันยังมีใหญ่กว่านี้อีกนะ
มีค่ะ
เจ๊จับหา
เด็ดเด็ด
ไม่เกี่ยวกูนะโลมึงไอ้โลโอ้ใกล้มึงมากมันจะร่วงนะเดี๋ยวมันหันหน้ามาแล้วมันจะร่วงมันจะร่วงจะไหนอุ้ยอุ้ยยิงกับต้นไม้เดี๋ยวโอ้ใหญ่มากกูไม่เคยเห็นเกิดจากต้นแม่
โอ้จักรจันทร์งวงจมูก3ตัว
อ๋อนั่นไงต้นไม้
มันเป็นจมูกสีแดงๆอ่ะ
Raindrops on the red dust.
เห็นไหม
The white one.
The white one แล้วมันมีตรงเนี้ยสีอะไร
ดำๆแล้วก็แดง
นั่นแหละ เห็นดูนี่ก่อน
เฮ้ยเห็นแล้ว
แล้วกล้องส่องเลยอ่ะเนี่ยลงไหนลงไหน
โอเค
เห็นแล้ว
โอ้ยขอดูหน่อยดิมันไม่รู้แล้วมันอยู่ไหนขอดูใกล้ๆ
โอ้โฟกัสสุด
เอเดน เอเดน
เดนส่องไปไหนอะ
เอเดนอันนั้นสูงเกินลงตัวเขาอยู่คนนี้เอง
ไหน
นี่
อ๋อ
ตรงนี้เดน
อ๋อเห็นแล้ว
เห็นยังเอาแล้วโฟกัสสุดๆคืออะไร
เดนมองไม่เห็นใช่ไหม
นั่นไงตัวสีแดงตรงนู้น
ใช่ถูกต้อง
เอานี่ชัดชัดแจ๋วเห็นป่ะ มันเป็นยังไง
ตัวคือสีขาว
ไม่เอาดูตรงนี้ดิ
ตรงน่ะมันมียาวๆแล้วก็
ใช่
ตรงมันมีสีแดงด้วย
นี่
ต้องแปลว่าเห็นถูกตัว
นี่ถ้าเราเห็นอย่างชัดเจนตรงเนี้ยที่มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นยังไง
มัน
มันรายละเอียดมันเป็นยังไง
ตรงที่ตรงเนี้ย มันเหมือนแบบ มันก็คือปึ๊บแล้วตรงเนี้ยเป็นกลมๆสีแดง
และไอ้ตรงพึบ
มีไหม
มันเป็นอ๋อมันเป็นจุด
เอาออกให้หน่อย
สองเลยสองตัวเลย
สองตัวเลยตายยัง ไป ยังเหลือตัวเดียว
เดนออกยังเดนหลุดยังหลุดยัง
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วพี่ต่อ โอเคหลุดแล้ว
เรานี่นะ เดี๋ยวเราจะเดินลุยเข้าไปประมาณ500 เมตรเพื่อไปเห็น นาปงสมพง แต่เงาะนาปงสมพง
นาปงมาจากไหนนะพี่
นาปงนี่
ลืมแล้วอ่ะเจอกิ้งกือปุ๊บลืมบทเลยอ่ะ
เฟิร์นตีนตุ๊กแก
มันเป็นสีเนี่ยเห็นว่ามันเป็นสี
เขาเรียกเฟิร์นตีนตุ๊กแกหรือหญ้ารังไก่ก็ได้ มันสะท้อนเป็นสี เขียวฟ้า แล้วก็ขอบจะส้มๆหน่อยใช่ไหมครับ
เหมือนแบบ rainbow
เขาเรียกเฟิร์นตีนตุ๊กแกหรือหญ้ารังไก่
rainbow
เนาะเป็น rainbow เลยมีหลายสีเลยในหนึ่งต้น
สวยจัง เฟิร์นตีนตุ๊กแก
ว้าวดูสิ
โอ้ยกางร่มได้นะลูก
กางร่ม
เนี่ยบังแดดได้
ผมเปิดขึ้นมาเจอทากเป็นร้อยตัว
เอาไหม
เอาขอใบนั้น
ขอบคุณครับ
ไปแคนาดาขอบคุณครับ
ไปแคนาดาเหมือน
เมเปิ้ลเหรอ
ไม่เปียกแน่
Have you heard about summer snow?
เราอยากให้น้ำหยุดไหลไหมลูก
ลื่น
หมุนง่ายด้วย
ใช้ร่มแล้วนะร้อนไหม
ร้อน
เนี่ย
เย็นเลยอะ เย็นเลย เอาแล้วระวังหญ้าบาดนะ
Down the river high tide flows around it. Through the whispers of pines I hear them sing.
เดี๋ยวเดินเก็บไหมอันเนี้ยแท่งเนี้ย
อันในอันนี้ ที่หาฉาก
ใบใหญ่นะ
เดินมันจะทิ่มคนอื่นหรือเปล่าแท่งนั้นน่ะหือะไรนะเดิน
อันนี้เขาไปไล่ยุง
เขาทำยังไงเวลาไล่ยุงอ่ะ
นี่ไงพัด แล้วยุงก็จะออกไปแล้ว พี่ฝุ่นเดินถูกทางก่อน
นี่ไง ข้างหน้าเป็นอะไรเดินดูดิ
แม่น้ำเจอแม่น้ำแล้ว
เดินเห็นต้นไม้ใหญ่ยัง เดินเห็นต้นไม้ใหญ่ยัง
ยังๆเห็นแล้ว
ดูดี ไหนใช่หรือเปล่าใช่ต้นนี้หรือเปล่า
นู่นไง
ถามพี่เขาสิ
อันนี้ใช่ต้นไม้ใหญ่ไหมครับ
The high tide flows around it. Through the whispers of pines I hear them sing. The more you love, the more you live.
เห็นต้นไม้ใหญ่ยัง
เห็นแล้ว พี่ครับแค่นี้นะครับ
ใช่ครับข้างหน้าเลย ไปแล้วลูก
ใหญ่แล้วพี่ดิน
เราจะไปดูว่ากี่คนโอบ
โอ้
รอมัมกระไดก่อน ไปเรียกมัมกระไดไปดูดิ มัมกระไดจะไม่เห็นเลย
ว้าว
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
Lila, I sing this song for you. You're beautiful, even when you're down.
คนก็มาถ่ายรูป
เดนใหญ่มาก เดนดูดิ
It's all inside your head, Eleanor Roosevelt said. No one can make you feel inferior.
ก็คือจริงๆอ่ะต้น
ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่จริงๆต้นอยู่ตรงกลางลงแต่เขาอยากให้คนมาถ่ายรูปกันเยอะๆเขาก็คิดว่าทำยังไงดีให้มันใหญ่เขาเลย
ปู
นใช่ลง ใช่ไหม
แล้วเขาก็เอากาวอ่ะมาติดอันนี้
ติดมอส อันนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนนะ วิธีคือเราดมเราก็จะรู้ว่าเป็นไม้เนื้ออ่อน ลองดมดูดิ เห็นไหมอ่อนไหม อ่อน น่าดม ใช่ไหม เนื้ออ่อนไหมลูก จริง
อันนี้เล่นจริง
อ้าวไม่เชื่อถาม
มีปาดด้วย นี่
โอ้ดีไหมเก็บเด็ก
โอ้ยสวยมาก เนี่ย เฮ้ย คีรินมาเร็วนี่สวยมาก
อุ้ย
เห็นไหม
อันนี้กบ
มันกล้องดูจ้ะ
ปาด
กล้อง แปลกมาก
จับไม่ดีเลย
จับ
พิษ
สวยมากเลย
อุ้ย
เขาบอกว่าสีสดๆจะมีพิษจริงไหม
สวยไหม
แต่ต้องปล่อยเขาไว้
สวยมากเหมือนของปลอมเลยอ่ะ
ตั้งชื่อให้น้องยังพี่ล่า
ตั้งชื่อ
น้องชื่อ
อะไรดีอ่ะ
กรีนดี
กรีนี่ เฮ้ กีตอ
นอยี
แตงเงา
ปองสมพง
บายบาย
บายบาย
เดี๋ยว EP ถัดไปเราจะเปลี่ยนจังหวัดแล้ว เราจะไปยะลา
ไปยะลาไปเบตงนะหลายๆคนขอมาเหลือเกินจริงๆไม่ได้อยู่ในแผนของเราเลยนะที่จะไปเบตงแต่เราเปลี่ยนแผนของเราฮะเพื่อที่จะไปเบตงแล้วเราจะไปเบตงแบบ หลากหลายอย่างมากเพื่อให้ทุกคนได้รู้กันว่าเบตงเนี่ยมันมีดีมากกว่าไก่นะ
จริงๆไม่ใช่มีแต่ไก่เบตง จริงเราจะไปกินอย่างอื่นด้วยจะไปเที่ยวหลายๆอย่างบ๊ายบาย